สวัสดีครับพี่น้องครับ ทรัพย์มหาศาล Channel นะครับพามาตัดหญ้าให้งัว ให้ควายนะครับ แล้วก็พามาเบิงที่นา ที่เขาประกาศขาย กับว่ามันของผู้อื่นผู้ไกลหรอกพี่น้อง ของพ่อใหญ่จุนครับ ที่13ไร่ เปิดให้พี่น้องได้มาเบิงนะครับ สามารถต่อรองได้ครับพี่น้อง หมองนี้นะครับอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ห่าง พัทยาน้อยอยู่ประมาณ4 กิโลครับพี่น้อง ห่างจาก คลองชลประทานหรือคลองใหญ่ประมาณ1 กิโลครับ เข้ามาแปลงนานะครับพี่น้อง ครับ ทางก็สะดวกสบายครับพี่น้อง พาพี่น้องมายางเบิง คุณครับทางร้านก็ตัดหญ้าให้คุณ ครับวันนี้ครับพา คุณเจ๋งครับ คุณเจ๋งมาตัดหญ้าให้ควายงัวนะครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องตอนบ่าย4 โมงกว่าๆ ครับกับบรรยากาศท้องทุ่งนา ทุ่งนาปลูกหญ้า เลี้ยงงัวนะครับ ฝั่งนี้ก็ ของเข้าเจ้าครับปลูกเขาหน้าแรงนะครับ เป็นหน้าคลองชลประทานนะครับ ฝั่งนี้ก็ปลูกหญ้างัวตอนนี้ บ่ได้มาตัดโดนครับก็เลยเป็นแห้งๆน้ำก็มีหลายครับ ครับจะได้หว่านปุ๋ย ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ทางเข้าสะดวกสบายครับพี่น้อง ไม่ไกลจากอำเภอสิรินธรไม่ไกลจาก พัทยาน้อยนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน นะครับ ท่านผู้ใดชอบบรรยากาศทุ่งนานะครับ ทำบ้านตากอากาศ ได้หมดครับ หรือว่าทำนา ข้างบนก็เป็น ทางลงมาเขาปลูกทุเรียนนะครับใกล้กับสวนทุเรียนนะครับ สวน3 อย่าง ครับถ้าดัดแปลงก็ ปลูกได้นะครับต้นผลไม้ ปลูกทุเรียนปลูกผลไม้ได้นะครับเพราะว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เนื้อที่สวยมากครับพี่น้อง รีบๆกันเลยนะครับทักเข้ามาครับ ทางเข้ามาก็สะดวกนะครับทางเข้ามาสะดวกนะครับ เหมาะที่จะทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับ ฟืนไฟเข้ามาได้นะครับ ไฟก็มาถึง ต่อเข้ามาก็ประมาณ300 เมตรนะครับ300-400 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับ เป็นทางเข้าสะดวกนะครับทางเข้าทางออกนะครับเป็นทางสาธารณะนะครับไม่ใช่ ที่ตาบอดนะครับพี่น้อง ดูนะครับด่วนๆเลยนะครับ ที่ดินติดชลประทานนะครับ ราคานี้ก็หาได้ยากแล้วครับ พี่น้องรีบกันเลยนะครับ เจ้าของเพิ่งประกาศขายนะครับ สนจิตสนใจก็มาดูได้นะครับ พี่น้องที่ต้องการนา คลองชลประทานนะครับไร่ละ 130,000 บาทนะครับ จำนวนเนื้อที่ก็13 ไร่กว่าๆนะครับ ดูแปลงข้างเคียงครับหว่านข้าวเสร็จแล้วครับ ตัวนี้ดูนะครับน้ำเต็ม นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องน้ำนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ เป็นน้ำฟรีจากคลองชลประทานนะครับ มาจากอำเภอเขื่อนสิรินธรนะครับ พี่น้อง รีบๆกันเลยนะครับ ราคานี้หาไม่ได้แล้วครับ พี่น้อง บอกเลยนะครับว่าที่แปลงนี้นะติดลำห้วยด้วยนะครับ ที่สวยมากครับ ขายทั้งแปลงนะครับ13 ไร่ไร่ละ 130,000 บาทนะครับไร่ละ 130,000 บาทนะครับ พี่น้อง สนจิตสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับทำนาได้2 ครั้งนะครับ พื้นที่ สวยมากครับ น้ำคลองชลประทานนะครับ ปลูกข้าว นะครับ งามครับงาม ที่สวยมากนะครับ ล้อมรอบด้วย เป็นที่ลำห้วย ติดลำห้วยด้วยนะครับ ติดลำห้วย ที่นา13 ไร่นะครับ ติดคลองชลประทานนะครับ ห่างจากคลองใหญ่ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เป็นพื้นที่ปลูกหญ้าแพงโกลาหญ้าซิกแนวเลื้อยนะครับ แล้วก็ทำนา บางส่วนนะครับ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ 130,000 ไร่ละ 130,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ ราคานี้ต่อรองได้นะครับ ที่ดินอยู่ที่อำเภอสิรินธรห่างจาก พัทยาน้อยประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากพัทยาน้อย 4 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินนี้ตั้งอยู่ที่บ้านโคกเที่ยง ตำบลคันไร่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านใดสนใจก็โทร สอบถามมาได้นะครับ 091-019-8779 ครับ 091-019-8779 ครับพี่น้องครับ สนใจมาดูที่ได้ครับที่สวยครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ทำนาได้2 ครั้งนะครับ ตอนนี้ปลูกหญ้า เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นะครับ ประมาณ2 ไร่ นี่ก็เป็นทางครับทางเขาแปลงนานะครับ เป็นทางลูกรังนะครับ ข้างๆก็เป็นคลองน้อยเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะออกเมือนะครับ พี่น้องขี่ขึ้นมานะครับขี่ขึ้นมาจากแปลงนานะครับ มันจะเป็น ขึ้นคลองใหญ่นะครับนี่ครับ ลักษณะทางครับ ผมนี่ครับ ไทยพี่น้องได้เห็นเลยครับนี่คือทางเขานะครับ ทางเขาเนาะ สะดวกสบายครับเป็นคลองใหญ่ครับ พี่น้อง พี่หน้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ที่สวยๆที่งามๆครับหาใส่บ่ได้แล้วครับราคานี่ ราคา ถูกๆครับ ฝากไว้เด้อครับเด้อเจ้าของก็ต้องการ ขายด่วนอยู่ครับ ไร่ละ 130,000 บาทครับต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ จะได้กลับมาเบิ่ง ไปก่อนครับปัญหามักจังไดก็ต่อรองกันเอา พี่น้อง ฝากติดตามเด้อทรัพย์มหาศาลฟาร์มครับพี่น้อง สาระดีๆหรือบางเที่ยกับบ่มีสาระครับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ นำมาฝากมาตอนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง